วอกปะเนี่ย วอกเหรอ ซอยกุ้ม เอาใหม่ 1 2 3ซอยกุ้มชาวซารานองฮาลองชิลกลับมาพบ
สลามอะลัยกุมครับผม
ต้องบอกว่าแบฟฟี่เขาติดใจแล้วก็เป็นการ audit แบบว่าลงหน้างานจริงนะ
ครับผม
กับพิธีกรคนใหม่ซารานองฮาลองชิลวันนี้ก็มาเยือนตลาดคลอง 16 ตลาด 16 เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คสายคลองนะ ตลาด 16 นี่คืออยู่ตรงฉะเชิงเทราแล้วก็เป็นชายแดนของนครนายก แล้วก็ติดกับปทุม แล้วก็กรุงเทพอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าตลาด 16 มีอะไรบ้างแบฟฟี่ไปทางไหนวะ เคยมาปะเนี่ยตลาด 16
เคยมาอยู่เนี่ยปีนกำแพงเลยปะล่ะ เยี่ยเกงยกไม่ถึง
เดี๋ยว ไป จริงๆวันนี้เราก็ไม่ตั้งใจจะมานะแบฟฟี่
แวะสักหน่อยใช่ไหม
แวะซะหน่อยถ่ายงานเจอคอนเทนต์แล้วก็ตากล้องเขาจะกินข้าวเหนียวไก่ย่างด้วย
ใช่
ทีนี้ตลาด 16 เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 โซนก็คือโซนอะไรนะ
ก็มีของถมแล้วก็โซนของกินอยู่ตรงนี้
คลองโถม เดี๋ยวเราจะคลองโถม
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มคลองถมก่อนดีกว่านี่เลยนี่ ลูกเทพคุมหัว
ลูกเทพ เอานี่คุณรู้จักด้วยเหรอ
รู้จั
เอาได้ topic แล้วสิเนี่ยว่าขายอะไรเนี่ย
ก นะ ว่าอะไรเรียกบังดิเขายังหนุ่มอยู่เลยแหม
บาง โอ้นี่มีโคแมนด้วย
โอแมนนี่อุปกรณ์เดินป่าทหารอะไรเงี้ยมีหมดนะ
รับของแบฟฟี่มาขายมั้งปะเนี่ย
โอ้
ไม่ได้เอาไม่คุณภาพไม่ถึง
ของเขาอ่ะไม่ใช่แค่ของโชว์มันสามารถใช้งานจริงได้เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยใช้งานได้หมดเลยนะ
เนี่ยนะแล้วสัญญาณมันรับสัญญาณอะไรอ่ะ
สัญญาณก็เป็นสัญญาณ
มันอยู่ในป่ามันจะมีสัญญาณ
ไม่เกี่ยวครับมันไม่ได้เป็นดาวเทียมมันเป็นสัญญาณตรงวิทยุสื่อสารใช้สัญญาณตรงระบบ VHF กับ
อ๋อ อ๋อ
UHF
อ๋อคือมันจะสัญญาณดีกว่ามือถือ
สัญญาณมือถือเนี่ยมันต้องผ่านดาวเทียมถ้าไปอยู่หลังเขาหุบเขาปุ๊บ
อ๋อ
สัญญาณจะทึบเลยจะไม่มีแต่พวกนี้ไม่ใช่พวกนี้มันเจาะทะลุทะลวงข้ามเขา
ข้ามหมดอย่างเงี้ย
อ๋อได้ความรู้นะ
ได้ความรู้
ขอบคุณมากเลยครับบางชื่ออะไรครับเนี่ย
อบูบากัต
อบูบากัสยินดีที่ได้รู้จักจ้ะเจอร้านที่น่าสนใจอย่างนะแบฟฟี่นี่เป็นนาฬิกาเก่านะเนี่ย
นี่เราก็รู้เรื่องเหมือนกันนะเรื่องนาฬิกาเนี่ย
เอ้ยพอรู้ดิโอ้สวยๆเพลินๆเลยนี่วะมาจากไหนเนี่ย
แยก
ผมไม่ได้อยู่แถวนี้อยู่บางกะปิ
มา
อ๋
บ้านนักกีฬา
เอ้ามาไกลล่ะโอ้นี่วะเขาขายของแท้ด้วยนะ
อ ใช่กางเกงเขายังบอกขาย
คือต้องบอกเพื่อนๆนะว่าเป็นคนตาดีนี่มาได้เลย
ใช่
อันนี้น่าสนใจว่ะ
งานโบราณเนี่ยเขามีหมดเลยนะแต่ช่างโบราณใช่ไหมเนี่ย ช่างคนเหรอ
เฮ้ยผมนั่งได้ปะเนี่ย
100 กว่าปีไม่ได้
ยืนได้ปะยืน
มัน125 โลเนี่ยมันเห็นป่ะน่ะ
โอ้ได้ดิ
เฮ้ย ยังใช้ได้เหรอ
เอาเราขอลองชั่งเลย
อุ้ยโหยงานเก่าใช้ได้
เฮ้ย80 โล82เป๊ะเลยนี่81
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี่
80เองเหรอวะคิดว่า100
นี่อะไรเนี่ย อ๋อเป็นสูบแต่ว่ามันเป็นทองเหลือง
ที่สูบ กระทะนี่เก่าป่ะเนี่ย
โอ้
อันนี้ไม่เก่านะ แต่หนัก
มาอยู่6,500ครับ
เนี่ยนะ 6,500 ไม่แพงเหรอจ๊ะ เขาซื้อกันเท่าไหร่อ่ะเป็นหมื่นเหรอ เอาแล้ว 6,500 ไม่แพง
ไม่แพง
เหรอ
อยากได้ก็ซื้อป่ะ
6,500 นะ
ผมมีตังค์อยู่1,500
มีตังค์เท่าไหร่นะ
ได้โค้กอ่ะ
มีตังค์ 1,500
1,500เอานี่ไปนี่
โค้กไปเอาโค้กไป
นี่อ่ะ นี่จ้ะ
<laughs>
1,500เดี๋ยวดูนะนี่ก็หาดูยาก
นี่แปลกนะตอนเอาขึ้นมามันไม่เป็นวุ้นนะเห็นป่ะดูดิ
ดู
เดี๋ยวไม่เป็นวุ้นเดี๋ยวดูเขาทำให้เป็นวุ้นให้ดูนะ
ปึ๊บปึ๊บ
เห็นป่ะเป็นวุ้นเฉยเลยงงวะได้ไงอ่ะ
เรียกวน งงมึงพูดนี่แหละ เขาคำนวณมาแล้วนี่เท่าไหร่ครับ
25 บาทครับผม
เรื่องนี้
เย็นชื่นใจครับผม
คิดว่ากิน Slurpee ในเซเว่น
ชื่อไหม ครับครับเหรอเซเว่นไม่มีแล้ว Slurpee นี่จะทำอะไรครับเนี่ย
สาธิตวิธีการใช้กาวอเนกประสงค์อุดถังน้ำมันรถได้หม้อน้ำได้แท้งน้ำได้ของคนไทยครับของคนไทยนี่ผมมีกระทรวงพาณิชย์รับรองถ่ายได้เลยครับ
อ๋อ โอ้โห
ผมมีหน่วยเอง
นี่ยาวแล้ววะยาวแล้ว
ถ่ายได้เลยครับ
ยาว
ผสมอย่างนี้ครับผสมตักมาครับ
ปั๊บ
ตักมาวัสดุที่เราจะปะนะครับต้องขัดก่อนให้สะอาดแล้วก็ปะลงไปครับ ลงไป มันไม่สวยเราก็เอานิ้วครับจุ่มน้ำให้เปียกนิ้วแล้วเราก็แต่งครับ
ปั๊บ อ๋อ
แต่งครับแค่นี้ครับไม่ติดมือ
สนนราคาที่
100 บาท
โอเคจบปิดการขาย
ถูกกว่าของนอกปิดการขายครับโชคดีครับโชคดีครับ
ดูนี่ตอนนี้มาเต็มโอเคขอบคุณ
พูดได้
โชคดีตรีมากาเซ่
มากครับ
ตรีมากาเซ่
นี่ในยุคน้ำมันแพงนะแบบฟี่ซื้อไปเติมเองที่บ้านเลย
โอ้ ใช่ เติมเองนี่อย่างนี้วะ หัวจ่าย
เขามีกระทั่งหัวจ่าย
เอาหัวจ่ายไปใส่อะไรใส่น้ำ
ใส่น้ำกรอกเข้าตู้เย็น อย่าเดี๋ยวเจ้าของร้านมาไปเร็วเยี่ย
แหมเจ้าของบอกมึงมันจังเลยนะเรื่องของกูเนี่ย
ครับไม่อยู่
ถามได้เลยนะคะนั่ง
ถาม
จ้า
ซื้อกันได้เลยจ้า
เหรอถามได้ด้วยเหรอจ๊ะ
ถามได้จ้า
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุตอนนี้ล่ะคะจะเข้าเลข
จ้ะ
7แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็มีหละมีลูกแล้ว
<laughs> จะเข้าเลขเจ็ดแล้ว
มีลูกแล้ว
อยู่ตรงไหนจ๊ะเนี่ย
อยู่ซอย42รามคำแหงค่ะ
อ้าวมาไกลล่ะ
มาไกลจ้ะ
โต๊ะบอกว่าไม่ได้ถามเรื่องของเลยนะ
ตามมา อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่คือเก้าอี้
เฮ้ยอ๋อเก้าอี้ใบบัวเหรอ
กี่บาทอ่ะ
ไอ้เก้าอี้
ฉันขายอยู่200เธอเอาไป150
โอ้โห
โอ้เฮ้ยถูกนะเนี่ย
มาเดี๋ยวอุดหนุนเขาหน่อยุตังอยู่ไหนวะ
อุดหน น อันนี้เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะปล่อยเท่าไหร่นะจ๊ะ120 120เดี๋ยวไปดูโพสต์ในปิยดาขายของเก่านะจ๊ะของโต๊ะเนี่ยจะอยู่ที่นั่นแหละ750
ก็ไม่เป็นไรเราไม่เสียใจหลายหรอกเพราะไงเราขายไปแล้วไม่งั้นเรา
อ่ะ
จ้า
พาปวดหัวเปล่า
โอเคเดี๋ยวปวดหัวอย่าไปดูขอบคุณจ้าดูท่าพ่อค้าเหมือนกับ
ปวดหัวใช่ ไหม
relax นะวันเสาร์อาทิตย์มาขายชิวๆ <laughs> มาตั้งแต่ตี 3มึงเนี่ยวะเนี่ยตี 3 จริงอ่ะ
ต้องตี 3
ไอ้นี่มันใช้แก๊สแล้วมั้ง
นี่แก๊สนะ
น้ำมันก๊าซเหรอ
น้ำมันก๊าซใช่
อ๋อแล้วก็พอละล้นก็ปื๊ดนี่
อ๋อใช้ลมอัดแล้วมันมีตัวบังคับ
หาเปสักอันมานั่งนอนไหม
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนแย่แล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยที่โยก เป็นโมเดลใช่ไหมสำหรับโยกแล้วน้ำออกอันนี้น้ำออกจริงนะเนี่ยถ้าต่อข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเฮ้ยนี่ไงนี่ออกจริง
ออกจริงออกจริง นี่ หายง่วงเลยวะบอกน่าซื้อแชร์เอาไปสักอันสิ
เด็กมันยังมานั่งดูอยู่
อย่างนี้ปล่อยแพงไหมเนี่ย
400
400
ขายเพจ900ได้นะ โอเคขอบคุณมากครับช่วงครับ
ครับผม
ผมดูอยู่ในช่องบางอะนะ
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
อุ้ยแฟนคลับมาเห็นไหม
แบบฟี่ เจอเพื่อนนี่เขาคือใครอ่ะ
รุ่นน้องเด็กบางกอกเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่รู้จักผมอ่ะมึงดังไงนะ
ใช่
เจอสินค้าที่น่าสนใจนะแบบฟี่
อันนี้คือไม้อะไรอ่ะ
วะ
ไม้ตาลจ้ะ
ไม้ตาลแล้วใครเป็นคนคิดอ่ะ
อ๋อจริงๆก็ผู้
แชร์คิดเอง
คนที่เขารักสุขภาพอะนะฮะปัญหาเริ่มจากคนที่เขาเส้นตึง
นี่
เสร็จแล้วอะใช้คนอื่นเขานวดแล้วก็มันไม่ได้อย่างใจ
ขาย
มันไม่ได้
เขาก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ฮะ
ไหนยังไงทำยังไง
นั่งบนนี้นั่งบนนี้เดี๋ยวลองสาธิตก่อน
นั่งนี่
ยังไงนะ
ตัวนี้ก็ล็อกส้นไว้
ล็อกส้น
ส้นนะ
เอาส้นใช้ส้นจ้ะ
ส้นอ๋อ
แล้วก็อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวไม้
เฮ้ยจริงว่ะไอ้ฟี่
เส้น
เบาดิเหี้ย
ไม่ต้องกลัวไม้หักกลัวเส้นขาดอย่างเดียวพอ
เส้นขาดอย่างเดียว
ผมว่ามันได้จริงว่ะ
ได้เนี่ย
จริงมันช่วยได้
เฮ้ยมัน
บางคนเส้นยึดนะนอน
ไม่ผมว่าช่วงนี้เตะบอลบ่อยไงออกกำลังกายบ่อย
มันช่วยได้จริง
เฮ้ยมันหายตึงจริงว่ะ
นะถ้าหูตึงก็ไม่ใช่ไม้ใช้มือ
เหรอ เนี่ยอ๋อโดนบ่อยดิเนี่ยอ่ะจัดให้ผม2อันต้องลดหน่อย
เอาไป28
28นี่ไม้ตาลหลังบ้านไหมเดี๋ยวเอาไม้ตาลมาแลกไหม โอเคจ้ะเอาจัดเลยจบไปละสำหรับตลาด 16 ในโซนของวินเทจคลองถมทีนี้เรามาดูเรื่องของของกินบ้าง
ของกินใช่
นะ ยาวไปเลยเอารถบังอีก
ต้นของถมแล้วก็ได้คนละไม้คนละมือ
นี่ ซานองมีน้ำใจกับทุกคนครับ
ใช่
ไปฝากด้วยถือใบมึงอ่ะสวัสดีครับนี่คุณหน้าที่ตำรวจเขาตรวจตาอยู่ตลอดนี่เขาไม่เล่นด้วย ก็เสียวหลังเหมือนกันนะ นี่ยาเส้นมะเนี่ยบัง
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นดอกหญ้า
แต่มันคล้ายยาเส้นเหมือนกันนะ
ดอกหญ้านี้มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันคือมันไม่ตายครับเวลาที่มันโดนน้ำเนี่ยมันจะขยับได้ มันจะเต้นได้ มันจะเคลื่อนไหวได้ มันจะมีหลายชื่อนะฮะ ถ้าไปทางภาคเหนือเขาจะเรียกหญ้าขนตาช้าง ถ้าภาคอีสานจะเรียกหญ้าหน่องหญ้าหยุ่มหญ้าหอกภาคใต้จะเรียกหญ้าหนวดเสือ
อ๋อ
ภาคกลางจะเรียกหญ้านาฬิกา
โอ้โห
แต่ถ้าเป็น3จังหวัดชายแดนใต้เป็นภาษามลายูเขาจะเรียกว่ายางโงอาลี
แล้วบางเรียกว่าอะไร
ยางโงอาลี
ยางโงอาลี
มันจะมียางโงอาลีกับตกกะอาลี
อ๋อตุกัสอาลีโดไม่รู้ล้ม
นะตกกะอาลีก็คือปลาไหลเผือกไม่เหมือนกัน
จ้า
คนละอย่างกัน
โอ้โห
สรรพคุณมันล่ะ
สรรพคุณ
มันทำได้หลายอย่างเลยบางไม่ว่าจะเอาไปทำน้ำมันจะเอาไปดองดองในที่นี้คือดองน้ำผึ้งดองเหล้าหรือจะไปใส่น้ำร้อนเป็นชาได้หมดเลย
แก้
สับปวดเมื่อยอย่างเดียว
ปวดเมื่อยอย่างเดียว
ใช่ปวดเมื่อยได้อย่างเดียวเบาหวานความดันหัวใจกินได้แต่ไม่หายแต่ถ้าปวดเมื่อยอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์หายมะเร็งล่ะกินได้ไหม
กินได้
หายไหม
ไม่หาย
กินได้แต่ไม่หาย
ขอบคุณบังจากบังชื่อ
บังจาราลุดดีนฮะ
เจอได้ที่ไหน
เจอได้ทุกที่
ทุกที่
เขาขายทุกตลาดของผมเขาขาย
มาจากนาราธิวาสครับ
เนี่ยนะ
3จังหวัดภาคใต้
เพจติดต่อที่ไหน
ติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์
มีเบอร์โทรศัพท์นี่
ใช่
ปื๊ดเข้าไปโอเค
นาราธิวาสครับ
บังจาราลุดดีน
เลิกแล้วไม่ได้วางระเบิดแล้วตอนนี้
อันนั้น เป็นงานเสริมโอเคระวังเดี๋ยวเขาโทรไปหาที่บ้านนะโอเคบังเขารอเล่นขอบคุณบังมากครับ
สวัสดีครับ
ครับในขณะที่เราเดินชิวๆนะเราก็ได้เพื่อนใหม่อยู่ตลอดเวลานะแบฟฟี่นี่คือ character ของเราซารานองฮาลองชิลเราเจอ FC ของซารานองเขาบอกว่าชอบมากเลยชอบไอเนี่ยนะ
เรือรบอะครับ
ปากกระเบือยันเรือรบฝากติดตามด้วยนะครับเขาขายของอยู่ที่ตลาด16 ด้วยนะขายอะไรนะเนี่ย
เคสโทรศัพท์พวก
เคสโทรศัพท์พวกฟิล์มขอบคุณมากครับที่ติดตามผมชื่นใจมากเลยได้เจอ FC ฝากด้วยครับบังแบฟฟี่พูดอะไรหน่อยดิเขาชอบมึงอ่ะ
ขอบคุณมากที่ชอบผม ร้านนี้
ร้านพวกเพื่อนกันเหรอ
ฮะ
เพื่อนกันเหรอ
ไม่ได้รู้จักหรอก
ไม่ได้รู้จัก
ของเขาน่ากินหมดเลยนะนี่อันนี้ลอง present หน่อยว่ามันคืออะไร
เปี๊ยะลาวาไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ลาวาข้างใน
รสชาติล่ะ
มันจะเป็นไข่เค็มมันจะไข่เค็ม
อร่อยไหม
อร่อยต้องลองชิมดู
ก็เอาซื้อดิ
กี่บาทอันเนี้ย
100 บาท
โอ้โห
100 บาทโอ้โห
โอ้โห
เอาอันนี้แพงหรือถูก
โอ้โห ฟี่เอาฟี่เอาแบบฟี่เอา
เราซื้อ
อันนี้เหรอจ๊ะ
อันนี้เป็นชาเขียว
ชาเขียว
ซื้อไหมจ๊ะ
ซื้ออันนี้ดีกว่า แหมเราก็ขยี้จังเลยนะ
โอเค
เดียวแล้วกัน
เอาอันนี้กับสตรอเบอรี่ต้องบอกไดฟุกุนี่ต้องกินในเมืองเท่านั้นนะหายากนะ
ใช่นี่หนูกวนไส้เองหมดเลย
หรอ
ไส้เอง
มีเพจไหมเนี่ย
จะเป็นเฟซส่วนตัวเฉย
โอเคไม่เป็นไรก็มาที่นี่ได้ถ้าอยากกินตลาด 16 ทุกวันเสาร์จ้าขอบคุณมากจ้าทีเดี๋ยวเราก็หาของกินไปเรื่อยๆนะนี่ร้านบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
แบฟฟี่เขาบอกว่าขายเป็นพันๆไม้เลยเหรอจ๊ะหรือว่ารวมกันตลอด 10 ปีที่ขายมา
เฮ้ยเขาขายดีจริงๆเขาขายหลายไม้กินประจำโอ้ยเนี่ยดูเหรียญ
แต่ผมมาตลาด 16 ทุกครั้งเนี่ยจะต้องกินร้านเนี่ยเราเห็นคุณจราจรนะเขาวุ่นวายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่า
แล้วตอนนี้รถยังไม่เยอะ
สายกุ้มจ้าอ้าวขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเอาน้ำนี่จ้านี่เขาบอกว่าเยอะไหมคนมาที่เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรอเป็นนับไม่ถ้วนเลยนะแล้ววะมาตั้งกี่โมงเนี่ย
7 โมงไปถึง
วุ่นวายไหมตอนเนี้ย
วุ่นวายรถเยอะ
รถแล้วฉันยืนตรงเนี้ยวุ่นวายวะไหม
ไม่วุ่นวาย
โอเค โอเคขอบคุณมากครับ เล็กๆน้อยๆนะเป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับชาวคลอง 16 แม่ ทักไปเรื่อยนะแล้วจริงๆคืออยากรู้เบื้องลึกเขาอะว่ามันยังไงอะเขาเหนื่อยหรือเปล่าจริงๆผมอยากคุยแบบเนี้ยเยอะแยะหมดเลยคนที่อยากคุยด้วยครบถ้วนสมบูรณ์นะสำหรับซารานองเราวันนี้มาชมตลาด 16 ได้ทั้ง 2 โซนเลยโซนอาหารแล้วก็โซนของใช้เยอะนะ
เยอะมาก
ยังเดินไม่ทั่วแล้วก็ถ่ายไม่ค่อยครบเท่าไหร่เลยก็ฝากติดตามด้วยนะซารานองฮาลองชิลเราจะไปชิลที่ไหนหรือว่าเพื่อนๆ FC มีอะไรแนะนำก็บอกผมมาได้นะ ผมกับแบฟฟี่พร้อมที่จะไปหาพวกคุณนะครับผม แล้วก็อยากจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนๆมีข้าวฟรีที่ไหนก็นะไปนั่งคุยกันบอกมาโอเค
นี่ตลกนี่หว่า
ตลกไม่ตลกตลกแดงโอเควันนี้เท่านี้ก่อนครับซอยกุ้ม ซารานองฮาลองชิล จบนะ